เต้าหู้เหม็นครับ จริงๆชอบกินเต้าหู้นะ โอ้
ร้อนหรือเหม็น
เหมือนเต้าหู้เน่าครับ เปรี้ยวๆเหม็นเหม็นเหม็นจริงๆ
แล้วรสชาติอ่ะ
เปรี้ยวๆเหมือนเต้าหู้เน่าเลยอ่ะ ลองกินแบบจิ้มน้ำจิ้มดู อืม จิ้มน้ำจิ้มแล้วดีขึ้นนะ แต่ก็ยังเหม็นอยู่ ผัก ผักเป็นผักดอง เดี๋ยวลองนะครับ เขาบอก ไปมาบดครับกินไปกินมาอร่อยดี มันก็ยังเหม็นอยู่อะแต่ว่าใช้ได้มันทอดกรอบๆมาร้อนๆจิ้มกับพริก จิ้มกับน้ำจิ้มแล้วก็ผักดอง สุดท้ายทานสองคนครับหมด เกลี้ยง เหลืออีกนิดนึง รับผิดชอบด้วย อร่อยครับกินไปมาก็ใช้ได้ ทั้งหมดสี่สิบห้าเหรียญก็ประมาณเกือบห้าสิบบาทบ้านเรา โอเคครับได้ลองละ